ลุยมาทั่วอีสานแล้วครับ ทั้งทำงานทั้งเที่ยวกับนาวาร่าคันนี้ โดนที่สุดก็เรื่องความปลอดภัย จะใกล้จะไกลก็หายห่วงครับ ชื่อมินนะครับ พลากร จันทเมธิ อายุ สามสิบ ปีครับ ตอนนี้ใช้ นิสสันนาวาร่า โปร โฟร์ เอ็กซ์ ถ้าพูดถึงนาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ สิ่งแรกที่ประทับใจก็คือด้วยรูปลักษณ์โฉมใหม่อะ เหมือนออกแบบมาใหม่เลย ไม่เหมือนกับนิสสันรุ่นเดิมๆ ไม่รู้จะใช้คำว่าสวยแบบไหนดีอะแต่รู้สึกว่ามันสวยแล้วมันทันสมัยมากขึ้น ส่วนใหญ่แล้วผมส่งทั่วอีสานเลย อีสานตอนบน อีสานตอนกลาง แม้กระทั่งเกือบจะถึงอีสานตอนล่างอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้ทำให้เราลำบากใจเลยครับว่าเราอ่ะจะไปเจอสภาพถนนรูปแบบไหน คือเรามั่นใจมากว่ามันจะทำให้เราอ่ะไปได้ทุกรูปแบบของถนนเลย แล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์ที่มันตอบสนองกับเท้าเราที่เราเหยียบอ่ะ มันไม่ได้ใช้แรงเยอะ ดังนั้นแรงที่เราขับรถในแต่ละวันนะครับ มันเลยทำให้เราเหลือเยอะมากขึ้น พอเราแรงเหลือ เวลาเหลือ เราก็ใช้เวลาของเราไป enjoy กับแลนด์มาร์คต่างๆ ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เราอะสนุกกับการขับรถมากขึ้นครับ เออผมเคยมีประสบการณ์คือหลังจากที่ขับรถในเวลานานๆ ผมจำได้ว่าวันนั้นอ่ะประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงอะครับ เหนื่อยล้ามากๆ แต่ในระบบความปลอดภัยของรถอะครับ เตือนให้ผมอะพักก่อน เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงว่าว่าเราอะเหนื่อย เออแต่เราก็เหนื่อยจริงๆอะ ผมไม่เคยเจอระบบเนี้ยกับรถคันไหนที่จะห่วงคนขับอะ ว่าเฮ้ยคุณอย่าขับฉันในขณะที่คุณเหนื่อยล้านะ ก็ถือว่าเขาเป็นห่วงเราด้วยนะ คือ Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ครับ มันจะมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มันเลยเหมาะกับการลุย แล้วก็ไปบนท้องถนนที่แบบไม่ได้ราบเรียบเสมอ คือเรามั่นใจกับ Nissan Pro โฟร์ เอ็กซ์ มาก ว่ามันจะทำให้เราอะไปได้ทุกรูปแบบของถนนเลย คือในระหว่างทางที่ผมไปส่งของครับ ผมจะเจอทางลาดชัน และในระบบนี้ครับ มันก็อยู่ใน Nissan Pro โฟร์ เอ็กซ์ มันทำให้ผมออกตัวโดยไม่ต้องกลัวรถลื่นไถลเลยครับ ในทางลาดชันมากๆอย่างนั้นนะ เช่นกันครับ เมื่อขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ ในระหว่างทางลงครับ ซึ่งมันชันมากและมีความคดเคี้ยวของทางลงอะครับ นิสสันนาวาร่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ ตัวนี้มันมีระบบช่วยหน่วงให้รถอ่ะมันช้าลงและเราอ่ะไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อย มันเฮ็ดให้ผมเนี่ย มั่นใจหลายหลายครับกับระบบนี้ สุดเทื่อที่ผมได้ใช้รถคันนี้บ่ว่าสิเฮ็ดงานหรือไปเที่ยวบ่ว่าใกล้หรือว่าไกล ผมก็สิรู้สึกมั่นใจและคิดบ่ผิดอีหลี กับการเลือก Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ คันนี้ครับ